โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม MEJACK นะฮะวันนี้นะครับผมอยู่ในเกม FreeFire นะผม FreeFire นะผมอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมกิจกรรม Hip Hop Gravity หญิงนะครับผมลด 33%นะครับผมแล้วก็มี skin ปืนด้วยนั่นเองไปดูในกิจกรรมเลยเนาะนะครับผมก็เป็นตู้การันตี 8 ครั้งนะครับผมก็เราสามารถเอาของออกได้ 2 ชิ้นนะครับผมที่เหลือก็สุ่มนะครับผมเริ่มต้นก็เริ่มต้นนะครับผมใช้ตั้งแต่9เพชร19เพชร49 99 199 349 499 แล้วก็ 699 เพชรนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับผมมีระยะเวลาอยู่ประมาณที่ 13 วันนะครับผมโอ้
สุ่มไอดีหมัดไม่มีเกลือ งบ 49 บาท ดูดิผมจะได้หมัดอะไร มาดีมาดีมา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  เฮ้ย ได้หมัดมังกรว่ะทุกคน เข้าไอดีมาแล้วมีหมัดจริงๆด้วยทุกคนโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ เว็บแจกไอดีทุกวันสุ่มตอนปล่อยจะได้เลย
และมีบริการเติมเพชรใช้เพียง UID มีรหัส FreeFire ขายด้วยราคาถูกมาก เพจร้านก็มีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วย เข้าลิ้งค์ใต้คลิปได้เลย ก็ให้เราเลือกที่เราไม่จำเป็น 2 อันนะครับผมก็เดี๋ยวดูก่อนว่าอันไหนที่ผมเคยมีแล้วอันนี้ผมมีแล้ว อันนี้ยังไม่มี อันนี้ก็ยังไม่มีนะผมเดี๋ยวก็ ขออนุญาตเอาออกไอ้สักอันนี้ก็แล้วกัน2อันนี้เนาะ ก็มาดูตรง part ชุดก่อนนะครับผมชุดนี้ก็จะเป็นชุดของผู้หญิงนะครับผมเสื้อ เสื้อเอฟเฟกต์สวยนะครับผม เป็นแบบเสื้อสามารถแบบเสื้อใส่ธรรมดาแบบใส่เล่นได้นะ แล้วก็กางเกงนะเป็นกางเกงรัดรูปนะครับผม เป็นแบบแลแบบเพื่อไงสะท้อนแสงนะครับแล้วก็รองเท้านะผมรองเท้าแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เป็นแบบผ้าปิดปากบวกแว่นตานะผมเก๋ๆเลยนะโอ้โหแบบอย่างฮาเหมือนตัวตลกอะครับ แล้วก็สุดท้ายนะผมเป็นหมวกนะครับผมหมวกนะมีมงกุฎขึ้นอยู่บนหัวด้วยนั่นเองนะครับผม เหมาะนะครับผมสำหรับผู้หญิงที่สายแต่งตัวสายฝอ Y2K นะ แล้วก็ skin ปืนใหม่นะครับผมจะเป็น skin VS นะครับผมก็คือบวกระยะ2แล้วก็ magazine 1แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับผม ก็เป็น VS ที่ไม่ก็ถามว่าดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าถ้ามาเล่นแก้ขัดก็พอได้นะครับผม แล้วก็เป็นกล่องศพนะครับผมกล่องศพ Aqua นะครับผมเป็นมันบอกว่า Aqua นี่นะถึงเป็นพวกแบบพวกน้ำๆนะครับผมเห็นไหม มีตุ๊กตากันฝนตุ๊กตาไล่ฝนด้วยนั่นเอง ก็ประมาณนี้เลยละกัน ก็ลด 33% นะครับผมผมไม่มั่นใจว่าลดครั้งแรกหรือเปล่านะก็คือลดเหลือ6เพชรนะครับผม ก็ค่อนข้างโดยรวมนะครับผมชุดนี้ค่อนข้างที่จะสวยและโอเคเลยนะผมผู้หญิงนะครับผมชอบชุดนี้ก็อย่าห้ามพลาดนะครับผมก็จัดเลยนะครับผม หมวกสวยนะผมแล้วก็เสื้อสวยนะครับผม กางเกงก็ใส่ได้นะผมว่ามันเป็นแบบรัดรูปรัดรูปดีนะ โอเคก็โอเคนะผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ